สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ที่เห็นนี้เป็นกุยช่ายนะครับ ก็คล้ายๆกับกุยช่ายเมืองไทยนะครับ กุยช่ายกุยช่ายนะครับ อ่าเป็นขนมแบบเดียวกันนั่นนะครับ ก็ทอดแต่ มีความแตกต่างนี้นะครับถึงแม้ไส้อะไรข้างในเหมือนแต่ว่าน้ำจิ้มใสๆที่เห็นในจานเนี่ย อันนี้คือความต่างอย่างแรกที่ของเวียดนามต่างจากเมืองไทยนะครับ แต่เขาจะมีความต่างที่พิสดารมากกว่านั้นนะครับ บ้านเราเรากินจะกินน้ำดำๆนะครับ รสชาติจะออกคล้ายๆกันแต่เขาจะเป็นน้ำใสๆแต่นี่ครับเดี๋ยวมาพามาดูนะครับ นี่มีหลายแบบหลายสไตล์นะฮะแต่ของเวียดนามเนี่ยถ้าเกิดใครสั่งพิเศษเนี่ยเขาจะมีการทำให้อย่างนี้ผมไม่รู้ว่า แบบนี้เมืองไทยสมัยก่อนมีหรือเปล่า หรือว่าเป็นการคิดค้นใหม่ นี่ครับเขาจะมาทอดทอดอย่างนี้นะฮะ ก็มีแบบ ขาวนะครับ มีแบบไส้หน่อไม้นะครับ แล้วก็มีแบบไส้กุยช่ายนะครับ แล้วพอใครสั่งพิเศษนะ เขาก็จะมีเดี๋ยวคอยดูกับอ๋อของเขามีเมื่อกี้มีเป็น โปะหน้ากุ้ง แล้วใส่ไส้กุ้งมาด้วยนะครับ ก็อร่อยดีแต่เห็นไข่นะครับ ไข่ไก่ที่อยู่เมื่อกี้ไหมครับ นี่นะฮะเขาตอกมาก่อนแล้วก็ตีหน่อยนึง ตีหน่อยนึงแล้วสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือเอาไปทอดกับกุยช่ายนะครับ อันนี้ใครสั่งพิเศษเนี่ย ได้ กุยช่าย ไข่นะครับ กุยช่ายไข่ทอดนะฮะ แบบนี้เมืองไทยไม่มีแน่ๆนะครับหยิบกุยช่ายมาใส่ไข่ที่ทอดนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟอย่างนั้น ผมเคยทานที่เมืองอื่นรสชาติก็อร่อยดีครับผม นะฮะเป็นเหมือนกับกุยช่ายไข่เจียว กุยช่ายไข่ทอด ก็ แปลกดีครับ บางทีเวลาเราเดินทางอย่างเงี้ยเราได้อะไรแปลกๆนะครับ ก็ เวลาที่เราออกมานอกเส้นทางทัวร์ไปเมืองที่คนอื่นไม่เคยไปนะครับ ก็เราเห็นโลกกว้างเห็นอะไรมากขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นกุยช่าย ไข่เจียวนะครับ ที่ประเทศเวียดนามครับ นะฮะเดี๋ยวชมกันต่อนะครับว่าเขาทำยังไงต่อไปครับ <laughs> Cảm ơn. Đẹp lắm.
Quảng Nam lâu mau nói chuyện cạnh với gì?
Một ít.
Vô nó thẻ xuống cho nó vàng cái đi.